สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มเจ็ดมานำเสนอเรื่อง การทดสอบขนาดของมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบโดยวิธีการร่อนผ่านตะแกรง สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายภูดลเอี่ยมอ่อง สอง นายตะวันสุขรัตน์ สาม นางสาวพิทยาสง่างาม สี่ นางสาววิจิตรานามศรีฐาน เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง เครื่องชั่งสำหรับมวลรวมละเอียด หรือว่าทราย มีพิกัดสูงสุดในการชั่ง สามพัน กรัม ความละเอียดในการอ่านค่าได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม และเครื่องชั่งสำหรับมวลรวมหยาบ หรือว่าหิน มีพิกัดสูงสุดในการชั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ความละเอียดในการอ่านค่าได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม สอง ชุดตะแกรงร่อนสำหรับมวลรวมละเอียด และชุดตะแกรงร่อนสำหรับมวลรวมหยาบ สาม เครื่องร่อนตะแกรงสำหรับมวลรวมละเอียดรุ่น เอส ที เอส และเครื่องร่อนตะแกรงสำหรับมวลรวมหยาบรุ่น เอส ที เอส สี่ เตาอบสามารถปรับให้มีอุณหภูมิคงที่สม่ำเสมอระหว่าง หนึ่งร้อยสิบ บวกลบ ห้า องศาเซลเซียส รุ่น ยู เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ อุณหภูมิสูงสุดที่สามารถอบได้ สามร้อย องศาเซลเซียส ห้า ถาดโลหะ
ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง การเตรียมตัวอย่าง หนึ่ง สำหรับการเตรียมตัวอย่างมวลรวมละเอียดหรือทราย ต้องทำการสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อให้เป็นตัวแทนของทรายที่จะนำไปใช้งานจริง โดยมีน้ำหนักหลังอบแห้งไม่น้อยกว่า สามร้อย กรัม ต่อหนึ่งตัวอย่าง สอง สำหรับการเตรียมตัวอย่างมวลรวมหยาบ หรือหิน ต้องทำการสุ่มเก็บตัวอย่างเช่นเดียวกันกับมวลรวมละเอียด เพื่อให้เป็นตัวแทนหินทั้งหมด โดยน้ำหนักของตัวอย่างหินที่นำมาทำการร่อน ขึ้นอยู่กับขนาดระบุใหญ่สุดของหิน โดยส่วนมากหินที่ใช้ในงานก่อสร้างทั่วไปมักใช้หิน สามส่วนสี่ นิ้ว ดังนั้น ควรเตรียมหินเพื่อใช้ในการทดสอบไม่น้อยกว่า สิบสอง กิโลกรัม สำหรับการทดสอบ สอง รอบ สาม กรณีที่ร่อนทรายและหินที่ผสมปนกันมา ให้ใช้น้ำหนักตัวอย่างทดสอบตามตาราง โดยใช้เกณฑ์ของขนาดใหญ่สุดเป็นเกณฑ์ในการกำหนดน้ำหนักทดสอบ สี่ สำหรับตัวอย่างมวลรวมหยาบที่มีขนาดใหญ่ เช่น ขนาดระบุมากกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร ขึ้นไป ควรแบ่งการร่อนออกเป็นส่วนๆ แล้วจึงนำมารวมกัน ทั้งนี้ตัวอย่างทดสอบต้องสอดคล้องกับตาราง ยกเว้นว่ามีขนาดตะแกรงร่อนขนาดใหญ่มากๆ ห้า ในกรณีที่ต้องการทดสอบเพื่อหาขนาดของวัสดุที่มีขนาดเล็กกว่า เจ็ดสิบห้า ไมโครเมตร ตะแกรงเบอร์ สองร้อย โดยจะมีการกำหนดวิธีการทดสอบดังต่อไปนี้ ห้าจุดหนึ่ง สำหรับมวลรวมที่มีขนาดใหญ่สุดไม่เกิน สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร หรือ หนึ่งส่วนสอง นิ้ว ให้ทำการทดสอบตาม เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก่อน แล้วทดสอบตัวอย่างตามวิธีการทดสอบ เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด คือ นำตัวอย่างที่ต้องการทดสอบมาล้างน้ำ และให้วัสดุที่มีขนาดเล็กกว่า เจ็ดสิบห้า ไมโครเมตร ลอดผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย ออกไป จากนั้นนำตัวอย่างที่ค้างตะแกรงเบอร์ สองร้อย มาอบแห้ง และนำตัวอย่างที่อบแห้งมาร่อนผ่านตะแกรงที่กำหนด เพื่อหาการกระจายขนาดต่อไป ห้าจุดสอง สำหรับมวลรวมที่มีขนาดใหญ่กว่า สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร หรือ หนึ่งส่วนสอง นิ้วขึ้นไป สามารถทดสอบได้ตามมาตรฐานนี้โดยตรง หรือสามารถแยกทดสอบตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก่อน แล้วจากนั้นจึงทดสอบตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งสามหก ก็ได้ ขั้นตอนการทดสอบ หนึ่ง นำตัวอย่างไปอบให้แห้งที่อุณหภูมิคงที่สม่ำเสมอ หนึ่งร้อยสิบ บวกลบ ห้า องศา เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งโดยปกติแล้วการอบตัวอย่างที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะสามารถทำให้น้ำหนักของตัวอย่างคงที่ได้ สอง นำตัวอย่างทดสอบที่อบแห้งแล้วทำการแบ่งเป็นสี่ส่วน จากนั้นเก็บตัวอย่างสองส่วนที่อยู่ตรงกันข้าม เพื่อใช้สำหรับเป็นตัวอย่างทดลอง เพื่อให้ได้ตัวอย่างที่มีส่วนคละที่ดี สาม ชั่งน้ำหนักตัวอย่างทดสอบ โดยมวลรวมละเอียดหรือทรายจะใช้น้ำหนักมากกว่า สามร้อย กรัม ซึ่งโดยปกติแล้วจะใช้ ห้าร้อย กรัม ส่วนมวลรวมหยาบหรือหิน น้ำหนักที่ใช้ทดสอบจะพิจารณาจากขนาดใหญ่สุดของมวลรวม สี่ เลือกขนาดของตะแกรงที่มีช่องเปิดที่เหมาะสม โดยการกำหนดให้ครอบคลุมขนาดที่ใหญ่สุดของวัสดุ ส่วนตะแกรงที่เล็กลงมาสามารถกำหนดให้เหมาะสมตามความต้องการ หรือจำเป็นเพื่อให้ได้ข้อมูลอื่นๆ เช่น โมดูลัสความละเอียด เมื่อเลือกตะแกรงเรียบร้อยแล้ว ชั่งน้ำหนักของตะแกรงแต่ละขนาดและถาดรอง จากนั้นทำการจัดเตรียมตะแกรงตามขนาดที่ใหญ่สุดไว้ด้านบน และวางตะแกรงอื่นๆที่มีขนาดเล็กกว่าลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ แล้วนำเข้าเครื่องร่อน
สำหรับตะแกรงที่ใช้ร่อนมวลรวมละเอียด ได้แก่ตะแกรงเบอร์สี่ แปด สิบหก สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย และสองร้อย สำหรับตะแกรงที่ใช้ร่อนมวลรวมหยาบได้แก่ เบอร์สองนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้ว สามส่วนสี่นิ้ว หนึ่งส่วนสองนิ้ว สามส่วนแปดนิ้ว จากนั้นใส่ตัวอย่างทดสอบไว้บนตะแกรงชั้นบนสุด ทำการร่อนหรือเขย่าด้วยมือ หรือใช้เครื่องร่อนเพื่อร่อนตัวอย่างเป็นเวลาพอสมควร เพื่อให้ตัวอย่างที่ทำการร่อนผ่านตะแกรงที่มีขนาดใหญ่กว่าลงไปค้างบนตะแกรงที่มีขนาดเล็กกว่า เมื่อทำการร่อนตัวอย่างในระยะเวลาที่เพียงพอ ปกติจะร่อนเป็นระยะเวลานานประมาณ สิบห้า นาที
ขั้นตอนที่เจ็ด ในกรณีที่ตัวอย่างของมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบผสมกันอยู่ ส่วนของตัวอย่างที่มีขนาดเล็กกว่า สี่จุดห้า มิลลิเมตร อาจมีจำนวนมาก จึงควรแบ่งการร่อนออกเป็นสองครั้งหรือมากกว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการล้นจากการใส่ตัวอย่างในตะแกรงมากเกินไป ขั้นตอนที่แปด ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อร่อนตัวอย่างเสร็จแล้ว ให้ชั่งตัวอย่างที่ค้างบนตะแกรงแต่ละขนาดด้วยเครื่องชั่งที่มีความละเอียดตามที่กำหนดไว้ในเรื่องของเครื่องชั่ง เมื่อชั่งตัวอย่างเสร็จแล้ว นำค่าที่ได้ไปบันทึกลงในตาราง ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ และทำความสะอาดห้องทดสอบ แล้วนำอุปกรณ์เก็บเข้าที่เดิมครับ